สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปสามนอยสักค่ำคือเก่าเนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามหน้างาน แอดพยายามว่าจะลงแต่เช้าอยู่ สุดท้ายก็ค่ำคือเก่าพี่น้องนะคะ เอาตามนี้แล้วเนาะค่ะ ขอแค่ได้หน้าที่ตามกฎของเพิ่นให้มันครบเนาะค่ะ ลมพี่น้อง หลังจากที่เอามาพักหนึ่งแล้วเป็นเกือบ 2 ชั่วโมงเนาะค่ะ ตอนนี้ลมเย็นสบายดีอยู่ค่ะ อากาศถ่ายเทดีค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะค่ะ แอดขอเวลานี่เด้อค่ะ จัก 2 นาที เพื่อให้เวลามันบาลานซ์กันกับกติกาของเพิ่นเนาะค่ะ กะพี่น้องฟ้าวกะหลุดเบิ่งเอาก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ หลุดเบิ่งเลยนะคะ ขอบคุณผู้ที่เบิ่งบ่ฟ้าวเนาะ เบิ่งบ่ข้ามโฆษณา หลายท่านที่แจ้งเข้ามาเนาะค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณเด้อค่ะ ผู้ฟ้าว ผู้บ่ฟ้าวเนาะ บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ที่มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ กราบขอบคุณเด้อค่ะ ขอให้ไปไสกะเดินทางปลอดภัยเนาะค่ะ มีกินมีใช้ หมดหนี้หมดสิน ผู้บ่มีหนี้มีสินกะให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไป ผู้มีหนี้กะให้หมด แล้วก็ให้รวยคือกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ การที่เฮาจะรวยจะจนขึ้นอยู่ที่บุญธรรมนำส่งนำพี่น้องค่ะ คนเฮามันถ้าเฮาบ่ทำความดี บ่ทำบุญ อานิสงส์ความดีก็จะบ่มีมาส่งเฮาดอกค่ะ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมันประกอบกันเป็นองค์ประกอบได้คือกันเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหรียญก็มีสองด้านเนาะค่ะ ทุกสิ่งอย่างก็บ่ได้มีมุมเดียวด้านเดียวนะคะ กะฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เข้าทุกสูตรพี่น้อง ต่อไปนี้แอดจะบ่ได้เอาเว้าเอาเวลานิดนึงเด้อค่ะ จะบ่ได้สรุปให้เนาะค่ะ จะบ่ได้สรุปให้ แต่แอดจะเอาเด่นลงมาให้พี่น้องคัดเอานะคะ คัดเอา ไปสู่คำเตือนเลยค่ะพี่น้องนะคะ 2 นาทีค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ สูตรของลาวพัฒนาแอดเอาลงครบแล้วเนาะค่ะ เอาลงครบแล้ว ยังแต่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้อง ชุดเต็มกะพุ้นละนะคะ วันจันทร์ยามมื้อเช้าบ่ ถ้าเบิ่งก่อนที่ว่าแอดจะทันช่วงใดเนาะค่ะ 28 คือเมื่อวานเนาะค่ะ แอดลงเลขติดบนล่าง 517 7 มาอยู่ 3 รอบพี่น้อง 1 2 3 7 3 4 7 และ 75 นะคะ 1 มาบ่ บ่ 5 มาจากเทือ 5 ก็มาอยู่ 3 ที่ VIP 55 และ 75 รอบพิเศษ ของแอดบ่มีเทิงเก่าและ 1 หวังบ่ได้จักแนวเลยพี่น้องนะคะ ข้ามไปเลยค่ะ ไปหาของน้องต้าบัดนี้ น้องต้าวางที่ 4 กับ 3 หรือว่า 3 กับ 4 เนาะค่ะ จับคู่เข่าบ่ 37โอ้ย 37 ว่าซั่น 47 รอบปกติ 37 รอบ VIP นะคะ 43 บ่มี 46 บ่มี มีแต่ 45 เนาะพี่น้องนะคะ 4 มาจากรอบ 4 มา 3 นะคะ หลักร้อยด้วย 3 มาเท่าไหร่คะ 3 ก็มา 3 ค่ะ 45 บ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ 47 46 47 และ 73 ค่ะ ไปที่ของเซียนเนาะค่ะ ของเซียนเมื่อวานว่าง5กับ 6 เนาะค่ะ วาง 5 กับ 6 รอบปกติของเซียนได้ 6 8 ตรงๆ 5 มา 3 6 มา 2 นะคะ ค่ะ 46 บ่มี มีแต่ 56 นะคะ เป็นนั้นว่าของเซียนสารคามเพิ่นเจาะได้อยู่ที่ 68 รอบเดียวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 55 บ่มี มีแต่ 56 46 กับมีแต่ 56 นะคะ ดวงมันหมานมันบ่มีมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ ผลเล่าเมื่อคืนเนาะค่ะ ของเพิ่นก็เด่นเข่าอยู่เนาะค่ะ เด่นเข้าที่ 5 ของเซียนเพิ่น ของน้องตาหลุดเลยนะคะ ที่เด่นลาวพัฒนา ของแอดเขาอยู่ที่ฟัน 4 ทั้งสองสูตรชนกันเข้าที่ 4 บนเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาใบแนวทางนี้ออกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ ของเซียนมือนี้ว่างอยู่ที่ 1 และ 0 18 19 08 09 3 ตัวหางเดียวคือ 011 บ่แน่เด้พี่น้องเลข 11 บ่ออกโดนแล้วเด้ ค่ะ ของน้องต้า 6 กับ 4 6 5 6 1 6 7 4 5 4 1 4 7 และ 064 ถ้าเว้าเรียงเลข 11 เนาะเมื่อคืนแอดฝันเพิ่งนึกได้ตอนนี้เอง ฝันว่าแอดลงไปงานหน้าเนาะค่ะ บางครั้งเป๊ะเด้พี่น้อง ลงไปงานหน้าบัดนี้แอดไปหลีอยู่ข้างคู่พะนะจักแม่นหลีอีหยังมือเลยซ้าวไป ไปถืกอีหยังตะกุกตะกักเป็นแท่งเป็นแท่งอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดก็เลยลูบเข้าไปเนาะค่ะ ลูบเข้าไปเป็นข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆ คนเอาไปเสี่ยงไว้ข้างคูเนาะค่ะ ขโมยลักของเพิ่นไปเสี่ยงไว้ รอมาเอาพะนะ ในความฝัน แต่แอดเหลียวไปฟากคูงานใดก็ซ่าง ข้าวกำลังถอกไหมพี่น้อง เขียวเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ค่ะ แอดฝันเห็นจั่งซี้ มีโชคเด้ ถ้ามื้อเลขออกนี่ถืกเลขพุ้นเด้ค่ะ นะคะ ถ้ามื้อเลขออกเนาะนะคะ มื้อ 04 เลขฝันแอดน่ะ แอดฝันยามมื้อคืนคือกันจั่งซี้ล่ะค่ะ ที่ฝันว่ารถชนกันแหมค่ะ คนตายอยู่ในป่าข้าว ข้าวถอกเขียวส่ำกันเลยค่ะพี่น้อง เขียวแบบนี้เลย มันต้องมีนัยยะ ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ มันต้องมีนัยยะ แอดคลำไปข้าวโพดเป็น มีแต่ฝักใหญ่ๆ ค่ะ เลขติดบนล่างมื้อนี้ก็ได้ที่ 517 คือเก่า เลขเด่นแอดจับ 2 กับ 3 พี่น้องนะคะ 26 21 36 31 3 ตัวหางเดียวกับ 230 เนาะค่ะ ข้าวเป็น 9 เนาะค่ะ แอดเป็น 4 เพราะว่าแอดไปอยู่ในงานนาคือกัน ป่าข้าวเป็น 9 แอดเป็น 4 เลขฝันแอดจะฝังไว้ตรงนี้ 94 เอา 5 ใส่นะคะ ตัดเอาพี่น้อง แอดวางมื้อหนึ่ง 568 ออก 68 ตรงๆ เลยนะคะ เลขฝัน เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะ ให้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับสามเซียนเนาะค่ะ นะคะ ขนาดลมบึมๆ อยู่ก็ยังมียุงอยู่ค่ะพี่น้อง สามเซียน สามนอย สามรอบพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ